ครับ สวัสดีครับ จาก Boytoyrc&ดอทคอม นะครับ เทส mini 2 SE นะครับ อันนี้ชุดซิงเกิลนะครับ ลำนี้ก็ถือว่าสวยๆนะครับ พี่มนตรีเนี่ยที่มีตำหนิที่พี่ลุงแจ้งไว้นะครับ มันจะมีตำหนิกับพวกคราบอะไรแค่แบบร่องรอยการใช้งานอยู่แค่ตรงนี้นะครับแต่ว่าบินปกตินะครับ กล้าเตือนไว้ก่อนเลยใบพัดมันโหดนะครับเดี๋ยวน้องบอยโดนไปทำนะครับ ถ้าใส่ใบพัดพิษผิดใบพัดควรดูพิษดีๆนะครับ เนี่ยครับพิษซ้ายต้องเหมือนพิษขวาล่าง พิษขวาบนต้องเหมือนพิษซ้ายล่างนะครับ โอเคครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนผิดมันจะตีลังกานะครับ แต่ดีเมื่อกี้น้องบอยจับโดนไว้นะครับ
Home point updated.
ผมพออัปเดตแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่รอรถมาเดี๋ยว take off เลยก็ได้นะครับ
Take off.
นะครับต้องนิ่มๆอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ GPS อยู่ 14 ดวงนะครับแบต 97 เรามาชาร์จได้ให้เต็มก่อนนะครับ อันนี้ชุดนี้แค่หารางเดี๋ยวก็จบแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว record ได้แล้วนะครับ มันลมแรงนะครับ ลมแรงไม่พอเป็นลมแดดลมร้อนด้วยนะครับ เอาเรื่องครับวันนี้บินความสูงนะครับอยู่ 68 นะครับ ความไกลอยู่ 41 เดี๋ยวลอง zoom in เข้าไปดูหน่อยครับ โอเค zoom in zoom out นะครับ โหดอยู่นะครับ กับลมร้อนเดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งกันนะครับ โอเค นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอ record อีกสักมุม มันก็ถือว่าสัญญาณแรงนะครับ กับบินในกทมแบบนี้นะครับ ลองฟื้น ครับลองซูมหน้าหมู่บ้านนะครับ นะครับ เห็นชัดมากนะครับ โอเค ผมว่า <laughs> ข้างล่างขนาดนี้ข้างบนมันต้องร้อนมากๆนะครับ อันนี้หามุมสวยๆนะครับ โอเคครับ Return to home ครับ
Return to home.
กลับมาแล้วครับ
โอ้ มองไม่เห็นออกมาแล้ว
มาแล้วครับ อ๋อ แซฟไปนะครับพอดีผม take off ใต้ต้นไม้แหละครับมันก็ลง ลงใต้ต้นไม้พอดีนะครับ
Landing.
เหมือนเดิมนะครับเรากันได้นะครับเนี่ยครับ ครับกันมาได้หมดเลยนะครับโอเค ถึงแล้วก็เนี่ยครับ stop return to home แล้วตรงนี้ปุ๊บพอได้เลยครับ มันอาจจะหนีครับเราก็เอาลงเบาๆ
Landing.
โอเคเรียบร้อยนะครับผมครับผมครับขอบคุณครับ